ถ้าเพื่อนๆมี100,000 บาทในสโมสรนี้จะซื้ออะไรบ้าง ที่นี่มีผ้าพันคอเชลซีด้วย ราคา 15 ยูโรทำไมวะทำไมต้องมีเชลซีวะ สีน้ำเงินเหมือนกันเหรอ คิดว่าเหตุผลเพราะอะไร คอมเมนต์สิมีหูฟังเกมเมอร์ด้วยข้างบนราคา 30 ยูโร อันนี้ของลดราคาเป็นจิ๊กซอว์แน่เลย ราคา 60 ยูโร เอาไปด้วย ผมจะซื้อตุ๊กตาหมี 20 ยูโร นี่ แล้วผมก็จะซื้อหมีตัวเล็กด้วย 15 ยูโร กระเป๋าตังค์กันดีกว่า 39 ยูโร ของกระจกกระเจ๊กก็มีเยอะเลยเพื่อนๆเลือกเอา จะเอาอะไรบ้าง นี่ พวงกุญแจถ้วยแชมป์ยูโรปาลีกราคา 12 ยูโร ผมจะเอา wristband ไปด้วย นี่ราคา 4.5 ยูโรอันนี้เปิดขวดก็ผมราคา 7 ยูโร เสื้อเขาสวยมากเลย อันนี้เสื้อเด็กราคา 75 ยูโร ผมจะเอาตัวนี้ไป อันนี้เสื้อแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกราคา 100 ยูโร เอาไปด้วย อันนี้เอาไปด้วย เสื้อทีมเยือนราคา 135 ยูโร ผมว่าเสื้อ atalanta สวยมากเลย สีส้มก็สวย เอาไปด้วยอีก 125 ยูโร รองเท้านิวบาลานซ์คู่นี้ทำ X กันกับ atalanta สโมสรนะครับเขาสนับสนุนกันราคา 100 ยูโร เพื่อนๆชอบไหม แน่นอนครับว่าทุกที่เราต้องเอาลูกฟุตบอลแต่นี้มีลูกฟุตบอลเล็กราคา 15 ยูโร ฟุตบอลใหญ่ก็มี 30 ยูโรนี่ atalanta แล้วเพื่อนๆล่ะ ถ้ามี 100,000 บาทในสโมสร atalanta เพื่อนๆจะซื้ออะไรบ้าง